โหแม่งของขึ้นเลยแม่งไม่รู้เรื่องนี่สั่งบาร์ไปแล้วแม่งใส่ไม่ได้คือยังไงวะเนี่ยเฮ้ยพี่ป๋อง
ฮะ
ลูกค้าเขาบอกซื้อไปแล้วใส่ไม่ได้เวฟเนี่ยมันยังไงพี่อธิบายดิแล้วพี่ขายเขาไปได้ไงฮะยังไง
อ๋อ ใจเย็นๆก่อนนะครับผม
ไม่รู้อ่ะก็อธิบายเลยมันคืออะไร
คือจริงๆแล้วเวฟเนี่ยเรา
อันนี้เวฟอะไรตัวไหนเนี่ย110
110ตัวล่าสุด
อ้าวตัวเดียวลูกค้าเลยเนี่ย
คือเวฟเนี่ยเราทำเซตบาร์ไว้แล้วสำหรับบาร์เซตบาร์ยกสูงติดตั้งมาแล้วจะเป็นแบบนี้
ยังไง อ้าว
ถ้าสมมุติว่าเราใช้บาร์ตัวนี้ติดตั้งไปเลยใช่ไหมครับบางคันมันอาจจะติดเรือนไม้หรือมันจะทำให้น็อตอ่ะมันติดน็อตตรงนี้ด้วย
โอ้โห
ใช่ต้องดูนะครับผมเราก็เลยทำเซตบาร์ยกสูงขึ้นมาไง
แล้วมันต่างกันยังไงเนี่ยพี่
ก็ตัวเนี้ยมันเป็นบาร์ยาวอย่างเดียวเซตนี้จะมีบาร์สั้นให้2ตัวแล้วก็น็อตยึดอีก2ตัว
นี่แหละ
แค่นี้ไงครับผม
หลายคนเข้าใจผิดคนขับเวฟนะครับต้องเลือกเป็นเซตบาร์เรือนไม้สูงแบบนี้เลยนะ อธิบายกันแบบชัดเจนนะครับเพราะบางคนซื้อไปคิดว่าใส่ได้ไม่ได้สอบถามร้านค้าหรือไม่ได้ดูรีวิวแบบชัดเจนนี่นะครับแล้วมีคำถามหนึ่งพี่
ใช่ ใช่ครับ ว่า
2023 24สั่งชุดนี้ไปมันติดชุดสีวะพี่
ก็
เพราะอะไร
จริงๆเราคอนเทนต์เราระบุให้แล้วแต่คือบางทีลูกค้าที่สั่งซื้อเขายังไม่ได้ดูใช่ป่ะเพราะว่าตัวบาร์ยกสูงเนี่ยถ้าเป็นเวฟ2023ตัวล่าสุดต้องมีน็อตเสริมกระจกด้วยครับผม
โอ้โห
เหมือนพี่คันนี้เขาใส่น็อตเสริมกระจกด้วยเห็นป่ะ
เอ้าแล้วทำไมต้องใส่
จริงๆใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้
มันเป็นเพราะอะไร
จริงๆถ้าเกิดไม่ใส่มันจะติดชุดสีข้างหน้าตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้ใช่
อ๋อ และตัวนี้มันสามารถติดมาข้างหลังได้อีกไหม
ได้ครับแล้วแต่เราปรับ
ได้หมดเลย
เอียงได้เลยใช่ครับผม
โอ้โห นี่นะครับการใส่ชุดบาร์ที่ถูกต้องนะครับอันนี้คือผมทำคลิปให้แล้วนะชี้แจงนะครับสายเวฟเรียนเชิญนะครับถ้าเข้ามาก็บางแวก89ตรงเข้ามา100 เมตรอยู่ฝั่งขวามือร้าน Motowolf mall นะครับผม